ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับผมเป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งชิ้นงานนะครับอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับอันนี้คืองานโหดนะครับงานพิเศษ limited เท่านั้นนะครับจะผลิตได้โอ้โหเดือนหนึ่งแค่3ชุดเองอะทั้งเส้นนะครับผมแล้วก็ให้คุณภาพวัดแรงม้าได้เลยนะครับยังไงก็ขึ้นแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจบท้ายที่ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่นะครับผมวันนี้ผมมีตัวสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับผมใช้เวลาการผลิตประมาณ10 วันนะครับผมเป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งชิ้นงานนะครับสามารถถือได้มือเดียวเบาๆเลยชิวๆเลยนะครับผมไม่สามารถลองไปยกคอท่อที่บ้านดูได้เลยว่ามันถือได้มือเดียวหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งชิ้นงานนะครับลูกค้าสั่งตรงมาใส่กับรถ S1000 ปี 2020 นะครับผมก็คือโฉมใหม่นั่นเองนะครับเป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าตอนแรกลังเลว่าจะเอาของนอกหรือจะเอาของอะไรดีไหมเพิ่มเงินอีกหน่อยนิดหน่อยได้ของแท้และได้ของนอกแล้วจริงๆไอ้นี่ก็ของแท้นะครับก็ของ Daivo แท้เหมือนกันนะครับผมแต่ลูกค้านะครับก็ชั่งใจนะครับว่าตัวนี้มันแพงนะครับตัวนี้แพงอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับเป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งชิ้นงานเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 50,000 บาทมันแพงอะไรนะครับผมแต่ว่าจบท้ายคลิปผมมีราคาพิเศษให้นะครับตัวนี้ครับวัสดุไทเทเนียมนะครับผมลูกค้าชั่งใจมากเพราะบอกว่าเพิ่มตังค์อีกหน่อยได้ของแท้ได้ของนอกและได้ Akrapovic และอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าพี่เพิ่มเงินอีกเท่าไหร่เพิ่มเงินอีก 20,000 บาทนะครับผมก็ได้ประมาณ 70,000 แล้วผมถามว่าได้วัสดุอะไรเขาบอกว่าได้วัสดุสแตนเลสนะครับผมใช่ได้วัสดุสแตนเลสแต่ว่านี่ครับวัสดุไทเทเนียมนะครับผมถ้าซื้อของนอกนะครับอยู่ประมาณ100,000ถึง 120,000 บาทนะครับผมแต่อันเนี้ยผมจัดมาให้แล้วนะครับผมจัดเต็มมาให้เลยเพราะว่าชุดนี้นะครับตัว header นะครับผม ต้องบอกว่าลูกค้าอยากได้แบบนั้นผมจัดให้แบบนั้นเลยนะครับไม่ว่าตั้งแต่ข้อต่อด้านบนนะครับผมที่องศานะครับสังเกตนะครับจะไม่ใช่แป๊บแท่งเดียวแล้วต่อองศาออกมานะครับผมอันนี้คืองานโหดนะครับงานพิเศษ limited เท่านั้นนะครับจะผลิตได้โอ้โหเดือนหนึ่งแค่3ชุดเองอะนะครับดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรอยเชื่อมนะครับแล้วก็ป้องแต่ละป้องแต่ละป้องนะครับผมผ่านการวิธีการทำก็คือต้องผ่านแป๊บเป็นชิ้นแบบนี้นะครับแล้วค่อยแป๊บมาต่อกันแบบนี้นะครับต่อแล้วก็เชื่อมรอยหนึ่งต่อแล้วก็เชื่อมรอยหนึ่งต่อแล้วก็เชื่อมรอยหนึ่งจนมันได้โค้งนะครับผมดูครับกรรมวิธีต่างๆนะครับรอยเชื่อมนี่ใสๆกิ๊บๆนะครับยากมากๆนะครับถ้าจะเชื่อมไทเทเนียมให้ใสแล้วก็อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยเชื่อมที่แข็งแรงมากๆแล้วก็เขม่าหรือควันอะไรที่ระหว่างตอนนั้นต้องควบคุมอุณหภูมิในการเชื่อมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตรง balance นะครับไอเสียทั้ง2คอนะครับผมมีทั้งหมด4คอก็ balance คอละ2นะครับก็เพื่อดักไอเสียให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่มันพอดีนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมถ้าสังเกตนะครับรายละเอียดเราใส่ใจลึกตั้งแต่นี่เลยครับฝานี้นะครับฝานี้เราก็กลึงมาใหม่นะเพื่อให้ตรงรุ่นกับตัว S1000 โดยตรงนะครับก็เป็นไล่ step มาเลยครับทีละนิดทีละนิดแล้วก็องศามารวม Y กันนะครับรวม Y กันด้านล่างตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะมีท่อ balance อีกแล้วนะครับเพื่อกักไอเสียไม่ให้ไอเสียนะครับออกไปทีเดียวหมดออกไปทีเดียวหมดนะครับผมก็มันจะอักมันจะอมไอเสียไว้นิดนึงนะครับตรงนี้เวลาไป พอเร่งปื๊ดพอ back กลับปุ๊บมันจะมาอยู่ช่วงนี้ช่วงหนึ่งแล้วพอเราจะเร่งอีกทีไอเสียมันออกได้ทันทีนะครับผมตัวนี้ช่วยเรื่องนี้ได้ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มารู O2 sensor นะครับมีให้ 4 รูเลยนะครับติดกับรถเดิมน่าจะ 2 รูแล้วก็อีก 2 รูเผื่อจูนนะครับเอาไว้สำหรับจูนขึ้น dyno โดยเฉพาะเลยนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้รวม Y นะครับตรงนี้ก็เป็น slip-on นะครับแต่ว่าสังเกตก็เป็นแบบไล่ระดับขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับจะไม่ใช่ slip-on ที่แบบเป็นขนาด 2 นิ้วก็ 2 นิ้วโค้งดัดธรรมดานะครับตัวนี้ต้องบอกว่าใส่ใจรายละเอียดราคามูลค่ามันเลยสูงขึ้นมานะก็ต้องใช้กรวยหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาต่ออีกแล้วก็ต้องมาต่ออีกเนี่ยตรงนี้จะเป็น slip-on นะครับสามารถถอดได้นะสมมุติไม่อยากใส่ Daivo แล้วอยากใส่อันอื่นแล้วแต่ header เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือน 99% นะครับผมสำหรับที่คนรู้กันอยู่นะครับผมก็นั่นแหละเหมือนเป๊ะๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนแค่ slip-on ก็สามารถถอด cam รัดตัวนี้ถอดออกไปได้เลย แล้วก็เอาปลายอยากจะใส่ปลายตัวไหนเอามาใส่ได้เลย อันนี้ประหยัดงบไปเลยนะครับเยอะๆเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าคอไทเทเนียมอย่างเดียวเนี่ยอยู่ประมาณ 70,000นะเฉพาะคอนะไม่รวมถึงท่อนตรงนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับปลายเป็น Daivo GP 168 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจะขนาดใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ไส้ข้างในก็จะใหญ่กว่าเดิม แล้วเพิ่มเติมคือหูยึดนี่ครับที่เอาไว้ยึดสำหรับพักเท้าของ S1000rr โดยตรงเลยนะครับแต่ลูกค้าอันนี้นะครับไม่เอาตะแกรงนะครับผมก็ด้านหน้าไม่มีตะแกรงนะครับก็จะปกติจะมีตะแกรงดักไอเสียด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ไอเสียมันคายออกไปหมดนั่นเองนะครับผมเหมือน MotoGP ที่เขามีตะแกรงไว้หน่อยนะฮะเพื่อให้ไอเสียมันออกไปปุ๊บแล้วก็อมไว้ด้วยนะครับผมนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนี้ครับผมก็ชุดนี้นะครับราคาอยู่ 50,000 บาทนะครับผมก็จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ 45,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้เป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับผมแล้วก็ให้คุณภาพวัดแรงม้าได้เลยนะครับยังไงก็ขึ้นแน่นอนนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนอยากได้กันนะครับผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าทำยากมากๆนะครับดูยากมากๆนะครับก็ถ้าใครชอบก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่เพจ DaivoRacingShop นะครับก็ทักมาได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร Z 1000 Z 900 S 1000หรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นเลยรถ4สูบราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่เพจ DaivoRacingShop นะครับแล้วก็ตัว Daivo Zone นะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถ Big Bike หรือเพื่อนที่ใครอยากจะขายรถ Big Bike สามารถทัก inbox มาได้ที่เพจ Daivo Zone นะครับผมรับซื้อตั้งแต่ 300 cc ขึ้นไปทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับรับซื้อถึงบ้านติดไฟแนนซ์อยู่ผมก็ปิดไฟแนนซ์ให้นะครับผมถ้าตกลงราคากันได้แล้วผมรับรถวันเดียวถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับรับเงินสดจบกันเลยนะครับผมมาก็ใครสนใจจะขายรถติดต่อเข้ามาได้นะใครสนใจท่อก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ DaivoRacingShop ได้แล้วก็ต่อไปนะครับคลิปนี้ลงไปก็ร้านเราก็น่าจะเปิดแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับตั้งอยู่ที่เมืองทองนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติแล้วนะครับผมเราก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับเปิดร้านใหม่ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปถ้าชอบคลิปไหนอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ